รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พบกันเป็นประจำที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 ทุกๆวันเสาร์ ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 อยู่ในขณะนี้ แล้วก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธาติดตามรับชมรับฟังรายการหลวงตามาโดยตลอดนะฮะโยมช่วงนี้ก็ ใกล้ที่จะเข้าพรรษาแล้วนะฮะ วันเข้าพรรษาปีนี้ก็อาจจะล่าช้าไปหน่อยเพราะว่ามี8 2หนนะเรียก28 8 2หนจีนเขาก็มี3 2ครั้ง คือทุกประเทศทุกศาสนาก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันไป ปีนี้เข้าพรรษาก็อาจจะล่าช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็อีกไม่นานจะถึงแล้ว แล้วก็ในช่วงที่จะเข้าพรรษาก่อนจะเข้าพรรษานี้ ทางวัดหัวกระบือก็ได้จัดให้มีพิธีแห่เทียนพรรษาในวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมหลังจากโยมชมรายการนี้จบแล้วนะฮะก็อย่าลืมมาร่วม แห่เทียนพรรษากันนะแล้วก็ วันนี้อีกเช่นกัน บ้านคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองริมเรืองโรจน์ที่บริษัทพีซินเรืองโรจน์ที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าที่เกรดเวย์ ในที่เกรดเวย์คุณโยมฉลองคุณโยมพันทองริมเรืองโรจน์ ท่านเป็นผู้ที่มีกุศลศรัทธามีความมั่นคงในศาสนามาก ทุกๆปีก่อนที่จะเข้าพรรษา คุณโยมก็จะได้กราบรัตนาพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ หลายวัดวาอาราม90กว่ารูปนะไปรับ29วัดนะไปรับถวายเทียนพรรษา ที่เกรดเวย์หลวงตาก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณโยมฉลองคุณโยมพันทอง ลิมเรืองโรจน์ท่านได้กราบอาราธนาไปรับเทียนพรรษาเป็นประจำทุกปีนะก่อนที่จะเข้าพรรษาแล้วก็ปีนี้ก็ตรงกับวัน อาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมหลังจากโยมชมรายการนี้จบแล้ว1วัน ก็อย่าลืมนะไปร่วม ถวายเทียนพรรษาถวายสิ่งของเครื่องใช้ ให้พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการนำมาใช้ในเทศกาลเข้าพรรษานะฉะนั้นก็ขอกระซิบซ้ำย้ำเตือนว่าโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรไปร่วมถวายเทียนพรรษากันที่เกรดเว นะ ของบริษัทพีตินนะของโยมฉลองโยมพันทองลิ้มเรืองโรจน์ญาติโยมท่านสาธุชนหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันไปเป็นจำนวนมากนะ แล้วก็ที่นั่น พื้นที่ ร่มรื่นร่มเย็นมากนะ โยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรท่านที่ยังไม่เคยไปก็ติดต่อไปได้ที่บริษัท พีตินเรืองหรือว่าโยมฉลองโยมพันทองริมเรืองโรจน์นะแล้วก็ต่อจากนั้นกลับมาแล้ว นะพระโยมจะถวายเพล เจริญพุทธมนต์และถวายพระเพลแล้วก็ถวายเทียนพรรษาสิ่งของเครื่องใช้ กลับจากนั้นแล้วโยมก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม แห่เทียนพรรษากันณที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนี้ ในวันนั้นเช่นกันคือวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมแล้วก็จะทำพิธีถวายกันก็ประมาณสัก6 โมงเย็นโดยประมาณนะ6 โมงเย็น ก็จะมีพิธีแห่เทียน ของโรงเรียนต่างๆแล้วก็นำมาถวายกันณ อุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่400 ตารางวาซึ่งกำลังดำเนินงานการก่อสร้างอยู่ขณะนี้ อุโบสถหลังนี้หลวงตา ก็ตั้งชื่อว่าอุโบสถพระธรรมนะฮะคือทำด้วยพระนะเรียกพระธรรมธรรมไม่ใช่ธรรมรอหันมอมานะพระธรรมทอทหารสระอำนะ พระธรรมอุโบสถพระธรรมโยมคงจะเห็นในที่นี่พระสงฆ์สมณเณร ที่บวชมาที่วัดกระบือนี้ก็จะ ประกอบกิจหน้าที่ครบถ้วนบริบูรณ์ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาศึกษาพระธรรมวินัย แล้วมีเวลาว่าง ส่วนหนึ่งก็ไปช่วยกันงานการก่อสร้างกุฏิบริเวณด้านหลัง อุโบสถหลังนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็สร้างบันไดขึ้น อุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่400 ตารางวาด้านหลังเรียบร้อยไปแล้วทีนี้ก็ขณะนี้ก็ ทำบันไดขึ้นด้านหน้า ก็นี่เรียกอุโบสถพระธรรมแล้วก็สถาปนิกหรือวิศวะเกินก็คือหลวงตา หลวงตานั้นเป็นสถาปนิกนะนึกคิดแล้วก็ ออกแบบให้พระทำเขาเรียกเนี่ยอุโบสถพระธรรมฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน มีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาชมอุโบสถพระธรรมหรือมาชมพระนะทำงานกันพระลูกเต้าเหล่าหลานของโยมที่โยมฝากเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัส หรือว่ามาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าแล้ว ท่านไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้อยู่เปล่าไม่ได้ฉันข้าวสุกของโยมแล้วก็เรียกไม่เสียข้าวสาร ฉันข้าวสุกแล้ว โยมไม่ต้องเสียดายข้าวสารเพราะพระทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา แล้วก็เนี่ยบริหารวัดวาอาราม ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน เมื่อได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนะฮะ มานะกราบหลวงพ่อโตเนี่ยวันเสาร์โยมชมรายการจบ ตี 5:30 ก็ วันหยุดงานหยุดราชการพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติ มากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถนะให้เขารู้จักกราบรู้จักไหว้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่ารู้จักพุทธศาสนาหรือว่าพ่อแม่ที่ผู้แก่เฒ่าก็พาท่านมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตโดยเฉพาะเด็กๆเดี๋ยวนี้โยมน่าเป็นห่วง เพราะเรา ขาด เรื่องการอบรมแนะนำสั่งสอนในด้านจริยธรรมคุณธรรม ฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้เกล้า พร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุของค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบรัตนา ขอเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการนี้แล้วและตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ร่มเงาพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน จะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดถ้าว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้ว ก็ขอความปรารถนาของโยมนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเล เชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล 19 นะคะ ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลา และมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ